สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้น
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกครั้งกับรายการที่จะทำให้คุณได้รู้ถึงความหมายที่แท้จริงของพระคัมภีร์ หลายคนได้อ่านพระคัมภีร์มาแล้วหลายรอบ แต่คุณได้รู้ความหมายที่แท้จริงที่สามารถช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างประสบความสำเร็จ และมีความสุขหรือไม่ ร่วมเดินทางไปกับเราสิคะ เพื่อค้นพบพระวิญญาณบริสุทธิ์และตอบรับพระเยซูคริสต์ให้มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในอาณาจักรของพระเจ้าค่ะ
ครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสองอาณาจักร อาณาจักรเนื้อหนังและอาณาจักรพระวิญญาณ เพราะว่าในปัจจุบันนี้สถานภาพของทุกศาสนานั้นเดินอยู่ในโลกทางโลกที่ทั้งผู้สอนและผู้เรียนต่างก็เป็นมนุษย์เนื้อหนังจึงทำให้การดำเนินงานในพันธกิจตามพระศาสดานั้นมุ่งแต่เปลือกนอกเท่านั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับแก่นแท้ที่เป็นฝ่ายวิญญาณของพระศาสดาจึงทำให้การสืบทอดศาสนานั้นเป็นไปอย่างไม่สมบูรณ์แบบไม่สามารถทำตามแบบอย่างของพระศาสดาที่เป็นมนุษย์วิญญาณได้โดยขบวนการขั้นตอนของการสืบทอดศาสนาเปลือกนอกคือ หนึ่ง ผู้ที่มีตำแหน่งและหน้าที่ความรับผิดชอบในการสืบทอดศาสนามีการใช้คำพูดและลีลาโวหารที่ทำให้ผู้ฟังและผู้นับถือศาสนานั้นรู้สึกคล้อยตามและหลงไหลในความเชื่อโดยผู้สอนนั้นจะได้รับชื่อเสียงและเป็นที่นับหน้าถือตาได้เป็นผู้ที่มีบารมีและสูงศักดิ์จากการสำแดงอภินิหารสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งมหัศจรรย์เหลือเชื่อต่างๆที่ทำให้ผู้ที่พบเห็นนั้นหลงเฝ้าติดตามอย่างงมงาย สอง เมื่อมีผู้เชื่อและผู้ติดตามมาหลงเชื่อและศรัทธาเคารพนับถือในตัวบุคคลผู้สอนเป็นจำนวนมากยิ่งมีจำนวนคนที่มาติดตามมากก็จะยิ่งมีบารมีมากขึ้นเท่านั้น สาม เมื่อมีบารมีมากขึ้นตามจำนวนผู้เชื่อและผู้ติดตามก็จะยิ่งส่งผลให้มีอำนาจและอิทธิพลในการครอบครองผู้คนมากยิ่งขึ้น สี่ เมื่อยิ่งมีผู้เชื่อและผู้ติดตามเข้ามาเคารพนับถือตัวบุคคลก็จะกลายเป็นแหล่งของการสร้างรายได้นำมาซึ่งเงินทองและทรัพย์สินมหาศาลในรูปแบบของการทำบุญการถวายเงินและทรัพย์สินมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ โดยที่ในพระคัมภีร์ได้มีการสอนและตักเตือนพวกเราว่าอย่าหลงผิดไปทำสิ่งเหล่านี้ อย่าเป็นคริสเตียนที่เดินผิดเส้นทางของพระเจ้าที่เป็นทางของโลกทางโลก เป็นการกระทำของมนุษย์เนื้อหนัง และพระเจ้าก็ได้ให้คำตอบไว้อย่างชัดเจน รวมถึงผลที่จะได้รับ ดังในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ โดยที่สองข้อแรกเป็นข้อที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ ในพระคัมภีร์สองทิโมธีบทที่สามข้อที่ห้าถึงหกถือศาสนาแต่เปลือกนอก ส่วนแก่นแท้ของศาสนาเขาไม่ยอมรับ คนเช่นนั้นท่านอย่าคบ เพราะในบรรดาคนเหล่านั้น มีคนที่แอบไปตามบ้านแล้วลวงหญิงที่เบาปัญญาหนาด้วยบาป และหลงไหลไปด้วยตัณหาต่างๆไปเป็นเชลย มัทธิวบทที่เจ็ด ข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย มิใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้า จะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเรา ผู้ทรงสถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ เมื่อถึงวันนั้นจะมีคนเป็นอันมากร้องแก่เราว่าพระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์กล่าวพระวจนะในพระนามของพระองค์ และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์ และได้กระทำการมหัศจรรย์เป็นอันมากในพระนามของพระองค์มิใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะได้กล่าวแก่เขาว่าเราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย เจ้าผู้กระทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา มัทธิวบทที่ยี่สิบห้า ข้อที่สามถึงสี่ ฝ่ายคนโง่นั้นเอาตะเกียงของตนไป แต่หาได้เอาน้ำมันไปด้วยไม่ คนที่มีปัญญานั้นได้เอาน้ำมันใส่กาไปกับตะเกียงของตนด้วย มัทธิวบทที่เจ็ด ข้อที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด รากฐานสองชนิด แต่ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามเล่า เขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่โง่เขลา สร้างเรือนของตนไว้บนทราย ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้น เรือนนั้นก็พังทลายลง และการซึ่งพังทลายนั้นก็ใหญ่ยิ่ง หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสี่ แต่มนุษย์ธรรมดาจะรับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้าไม่ได้ เพราะเขาเห็นว่าเป็นสิ่งโง่เขลา และเขาไม่สามารถเข้าใจได้ เพราะว่าจะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ก็ต้องสังเกตด้วยวิญญาณ มัทธิวบทที่สิบสาม ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสอง และบทที่ยี่สิบห้า ข้อที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พระองค์ตรัสตอบเขาว่าข้อความลับลึกแห่งแผ่นดินสวรรค์ ทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายรู้ได้ แต่คนเหล่านั้นไม่โปรดให้รู้ ด้วยว่าผู้ใดมีอยู่แล้วจะเพิ่มเติมให้ผู้นั้นจนมีเหลือเฟือ แต่ผู้ที่ไม่มี แม้ว่าซึ่งเขามีอยู่ก็จะต้องเอาไปจากเขา เอาไอ้ข้าชาติชั่วช้าไปทิ้งเสียที่มืดภายนอก ซึ่งที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน กาลาเทียบทที่หกข้อที่เจ็ดถึงแปด อย่าหลงเลย ท่านจะหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าผู้ใดหว่านอะไรลงก็จะเกี่ยวเก็บสิ่งนั้น ผู้ที่หว่านในย่านเนื้อหนังของตนก็จะเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้น แต่ผู้ที่หว่านในย่านพระวิญญาณก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น
หนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงแปดอย่าเอาใจใส่กับเทพนิยายอันหาสาระมิได้จงฝึกตนในทางธรรมเพราะการฝึกในทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้างทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ทุกทางเพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วยมัทธิวบทที่ยี่สิบสามข้อที่สิบสามวิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และพวกพาริสีคนหน้าซื่อใจคดเพราะพวกเจ้าปิดประตูแผ่นดินสวรรค์ไว้จากมนุษย์พวกเจ้าเองก็ไม่เข้าไปและเมื่อคนอื่นจะเข้าไปพวกเจ้าก็ขัดขวางไว้สองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบสามถึงสิบห้าเพราะคนอย่างนั้นเป็นอัครทูตเทียมเป็นคนงานที่หลอกลวงปลอมตัวเป็นอัครทูตของพระคริสต์การกระทำเช่นนั้นไม่แปลกประหลาดเลยถึงซาตานเองก็ยังปลอมตัวเป็นทูตแห่งความสว่างได้เหตุฉะนั้นจึงไม่เป็นการแปลกอะไรที่คนรับใช้ของซาตานจะปลอมตัวเป็นคนรับใช้ของความชอบธรรมท้ายที่สุดของเขาจะเป็นไปตามการกระทำของเขามัทธิวบทที่สิบข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้ามิใช่นำสันติภาพแต่จะให้ใช้ดาบผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเราก็ไม่มีค่าควรกับเราผู้ที่รักบุตรชายหญิงยิ่งกว่าเราผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเราและผู้ใดที่ไม่รับเอากางเขนของตนตามเรามาผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเราผู้ที่จะเอาชีวิตของตนรอดก็จะกลับเสียชีวิตแต่ผู้ที่สู้เสียชีวิตของตนเพราะเห็นแก่เราก็จะได้ชีวิตรอดสองโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบสี่ถึงสิบหกท่านเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชนท่านอย่าเข้าเทียมแอบกับคนที่ไม่เชื่อเพราะว่าความชอบธรรมจะมีหุ้นส่วนอะไรกับความอาธรรมและความสว่างจะเข้าสนิทกับความมืดได้อย่างไรพระคริสต์กับเบลีอัสจะลงรอยกันได้อย่างไรหรือคนที่เชื่อจะมีส่วนอะไรกับคนที่ไม่เชื่อวิหารของพระเจ้าจะตกลงอะไรกับรูปเคารพได้เพราะว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนดังที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเราจะอยู่ในเขาทั้งหลายและดำเนินอยู่ในหมู่พวกเขาและเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นชนชาติของเรา
มัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบผู้ใดไม่อยู่ฝ่ายเราก็เป็นปฏิปักษ์ต่อเราและผู้ใดไม่รวบรวมไว้กับเราก็เป็นผู้กระทำให้กระจัดกระจายไปสองโครินธ์บทที่สิบข้อที่ห้าคือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและน้อมนำความคิดทุกประการให้เข้าอยู่ใต้บังคับจนถึงรับฟังพระคริสต์สองทิโมธีบทที่สองข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ดจงหลีกเสียจากคำสอนที่ไร้คุณธรรมเพราะคำอย่างนั้นจะนำคนไปสู่อธรรมมากยิ่งขึ้นและคำพูดของเขาจะแพร่ออกไปเหมือนแผลเนื้อร้ายในส่วนนี้มีเฮเมนาอัสกับฟิเลทัสเป็นต้น สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบห้าและพระองค์ได้ทรงวายพระชนม์เพื่อคนทั้งปวงเพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตนเองอีกต่อไปแต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลายนอกจากนี้ในพระคัมภีร์ยังมีคำตักเตือนปรากฏอยู่อีกมากมายตลอดทั้งเล่มดังนี้
ครับในทางกลับกันนอกจากการตักเตือนแล้วพระคัมภีร์นั้นได้สอนให้เรามีการดำเนินชีวิตการกระทำและการประพฤติที่จะเป็นไปตามพระวจนะเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับพระเจ้าที่จะทำให้เราได้รับแสงสว่างพระพรและพระคุณจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณของพระเจ้าดังนี้มัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามบุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขเพราะแผ่นดินของสวรรค์เป็นของเขามัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ดถึงแปดจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านเพราะว่าทุกคนที่ขอก็จะได้ทุกคนที่แสวงหาก็พบทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขามัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบสามแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้สองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดและตั้งแต่เด็กมาแล้วที่ท่านได้รู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถสอนท่านให้ถึงความรอดได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่กระทำดีทุกอย่างมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเจ็ดจงมาหาเราและหายเหนื่อยพระบิดาของเราจะทรงมอบสิ่งสารพัดให้แก่เราและไม่มีใครรู้จักพระบุตรนอกจากพระบิดาและไม่มีใครรู้จักพระบิดานอกจากพระบุตรและผู้ที่พระบุตรประสงค์จะสำแดงให้รู้ลูกาบทที่เก้าข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองและรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามาเพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราผู้นั้นได้ชีวิตรอดมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ารากฐานสองชนิดเหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลาฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะเรือนนั้นแต่เรือนมิได้พังลงเพราะว่ารากฐานตั้งอยู่บนศิลา
มาระโกบทที่สิบสองข้อที่สามสิบและพวกท่านจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของท่านด้วยสุดความคิดและด้วยสิ้นสุดกำลังของท่านโรมบทที่สองข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้าเมื่อชนต่างชาติซึ่งไม่มีธรรมบัญญัติได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติโดยปกติวิสัยคนเหล่านั้นแม้ไม่มีธรรมบัญญัติก็เป็นธรรมบัญญัติให้ตัวเองแม้ว่าเขาจะไม่มีธรรมบัญญัติก็ตามเขาแสดงให้เห็นว่าหลักความประพฤติที่เป็นตามธรรมบัญญัตินั้นมีจารึกอยู่ในจิตใจของเขาและใจสำนึกผิดชอบก็เป็นพยานของเขาด้วยความคิดขัดแย้งต่างๆของเขานั้นแหละจะกล่าวโทษตัวเขาหรืออาจจะแก้ตัวให้เขามัทธิวบทที่สิบข้อที่สามสิบสี่และสามสิบเจ็ดมิใช่นำสันติภาพแต่จะให้ใช้ดาบอย่าคิดว่าเรามาเพื่อจะนำสันติภาพมาสู่โลกเราไม่ได้นำสันติภาพมาให้แต่เรานำดาบมาผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเราก็ไม่มีค่าควรกับเราและผู้ใดรักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเราผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเราเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้าเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเราเป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและทรงรื้อกำแพงที่กั้นระหว่างสองฝ่ายลงคือการเป็นปฏิปักษ์กันโดยในเนื้อหนังของพระองค์ได้ทรงให้ธรรมบัญญัติอันประกอบด้วยบทบัญญัติและกฎหมายต่างๆนั้นเป็นโมฆะเพื่อจะกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นคนใหม่คนเดียวในพระองค์เช่นนั้นแหละจึงทรงกระทำให้เกิดสันติสุข
เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงห้ามีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียวเหมือนมีความหวังใจอันเดียวที่เนื่องในการที่ทรงเรียกท่านมีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียวหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่หกถึงเจ็ดกิจกรรมมีต่างๆกันแต่มีพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นต้นเหตุแห่งกิจกรรมนั้นในทุกคนการสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกันหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่แปดเพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้างทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ทุกทางเพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย
สองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่หกเพราะว่าพระเจ้าองค์นั้นผู้ได้ตรัสสั่งให้ความสว่างออกมาจากความมืดได้ทรงส่องสว่างเข้ามาในจิตใจของเราเพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ถึงพระสิริของพระเจ้าปรากฏในพระพักตร์ของพระคริสต์เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่แปดถึงสิบเพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่างด้วยว่าผลของความสว่างนั้นคือความดีทุกอย่างและความชอบธรรมทั้งมวลและความจริงทั้งสิ้นท่านจงพิสูจน์ดูว่าธรรมประการใดจึงจะเป็นที่ชอบพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า สอง ทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบและบัดนี้ได้ทรงสำแดงให้ประจักษ์โดยการที่พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราเสด็จมาผู้ได้ทรงกำจัดความตายให้สูญสิ้นและได้ทรงกระทำให้ชีวิตและสภาพอมตะกระจ่างแจ้งโดยข่าวประเสริฐโคโลสีบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบ สี่ ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ ท่านรู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จ ท่านปฏิบัติพระคริสต์เจ้าอยู่ หนึ่ง ทิโมธีบทที่หก ข้อที่หก จริงอยู่เราได้รับประโยชน์มากมายจากทางของพระเจ้า พร้อมทั้งความสุขใจ นอกจากนี้ในพระคัมภีร์มีคำสอนอีกมากมายเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดังนี้ ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับทั้งคำสอนที่เป็นการตักเตือน และที่เป็นการชี้แนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง โดยใน episode ต่อไปของรายการพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้น เราจะได้มาเรียนพระคัมภีร์โดยมีคุณสมพงษ์ที่จะมาเป็นผู้ช่วยให้กับเราทำการตีความหมายตามพระวิญญาณ เพื่อให้ทุกคนสามารถค้นพบกับแสงสว่าง และได้รู้จักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอ สาม ในพระคัมภีร์อย่างแท้จริง อย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อน เพื่อการเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าค่ะฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่จะเกิดประโยชน์ในทุกทางต่อชีวิตของคุณ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ และผมยังได้เขียนหนังสือที่เป็นนวัตกรรมแนวใหม่ของศาสนา สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ เมปมาร์เก็ต ผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ ผมจะนำพาทุกคนได้มาใช้ชีวิตชาวสวรรค์ด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตามรายการและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ